เกิดครับ
แดงไหมมันแดงไหม
แดงครับ
น่าจะแดงอยู่แล้วแดงอยู่แล้วครับ
แดงด้วยครับ อ้าวปูเล่นปูเลยอ้าวอยู่ไหนบอสอยู่วางตายแล้วเหรอ
หึ
ยังเลือดเหลือ80
นั่น ว่าแล้ว ปู่มุนีเลี้ยวล่อแล้ว
รอคลิปตานะ
ไอ้ปู
ตั้งแต่เล่นเกมนี้มายังไม่เคยตีวังเลยเนี่ย ให้ดูก็พอมั้ง
อ้าวเจ้าชายน้อย
โลงสัตว์เลี้ยงที่มันรองจากจินโฮมันตัวอะไรโลง
ตก
ฮะ
สัตว์เลี้ยงที่มันเก่งรองจากจินโฮมันตัวอะไร
ลองจินโฮก็มิโนทองไงลง
ไอตัวหมีโลกับจินโฮอันไหนเก่งกว่ากันนะโลง
หมีโล่กับจินโฮ อ่า เก่งเท่ากันลงแต่ว่าหมีโล่จะเพิ่มป้องกันจินโฮเพิ่มโจมตี
แล้วมันเปิดแดงทำมะเขืออะไรของมันเนี่ย นั่นไง บอสก็ทรมานพออยู่แล้ว มึงยังจะมาเปิดแดงตีกูอีก มันซัดกับม่วงอยู่ไง
ดำขี้กาก
อืม
กินโฮเหลือ
เออใช่ใช่
เติมประมาณเท่าไหร่ครับถึงจะพอไปวอกับชาวบ้านเขาได้
ยู วังเหลือยูวังเหลือเท่าไหร่เนี่ย เหลือ 66มั้งครับ
สักเกือบเกือบหมื่น
เอาลุงออกไปแล้วเหรอครับ ลุงออกไปแล้วเหรอ
เกือบเกือบหมื่นก็น่าจะวอลได้อยู่ฮะ
อะไร ลำดับไม่เข้ามาตีเหรอครับนี่กิวบังก็
ผมก็ตีอยู่เนี่ยครับผมก็อยู่เนี่ยครับ
อยู่นี่เหรอ
มึงจะตีกูทำไมก่อน
โดนหวดแล้ว
ผมงงว่ามันจะตีผมทำไมเนี่ยผมโดน
เดี๋ยว
หวด
เดี๋ยวมึง
ก่อน
ไปแล้วเมื่อกี้
โดน
เราค่อย เดี๋ยวมันมีค่าชั่วร้ายใช่ไหมเดี๋ยวเราค่อยไปตีมันตอนที่มันมีค่าชั่วร้ายน่ะ
คนอื่นไม่ตีผมนะครับกิวดำอ่ะมีไอเนี่ยตัวเดียวเนี่ย
อ่า
นี่ไงตายอะสมควร
เนี่ยเห็นไหมทำไม
ปู่มุนีล่อผมนะ
มีคนถามผมว่าทำไมบนหัวเนี่ยถึงมีคำว่า I love Malaysia เพราะว่าคนมาเลเซียคุยไม่รู้เรื่องเออถึงเราคุยไม่รู้เรื่องแต่เราก็ไม่รู้เรื่องใช่ไหม แต่ถ้าเป็นคนไทยอ่ะถึงเราจะคุยกับมันรู้เรื่องแต่มันไม่รู้เรื่องเว้ยเออไม่งงนะ
ตอนนั้นผมไม่รู้เรื่องแล้วหรอก
เอานะคนมาเลเซียถึงจะคุยไม่รู้เรื่องแต่มันไม่รู้เรื่อง แต่คนไทยอ่ะ
โอ้ยซุปเปอร์บาสหัวม่วงมา
เออ คนไทยอ่ะมันคุยรู้เรื่องเว้ยแต่มันไม่รู้เรื่อง
ซุปเปอร์บาสหัวม่วงเลยอ่ะ
30%แล้วครับ
28ครับ เอาจอมดาบไปอยู่ทำไมมุมนู่นน่ะ ยืนรอไง
ยืนรอไม่รู้ผมต้องทำอะไรบ้างอ่ะเปิดกล่องเหรอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่เคยมาตีกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
น่าจะใช่นะครับไม่ได้มันมีกุญแจมาน่ะนั่นไงว่าละ มันจะตีกูทำไมวะน่ะ ไม่เข้าใจ <laughs> มันเป็นยังไงมันห่วงเหรอแม่งมันคอใกล้จะตายแล้วมันห่วงเหรอแล้วว่าไง
เลิกครับไอ้พวกแดงไปหมดละ โดนกิวม่วงจัด
นี่อ่ะ
เออโดนกิวม่วงเก็บนั่นแหละนั่นแหละเออไอ้พวกชั่วเอออย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวล
แล้วครับ
เก็บมันให้หมดเออ โอ้โหนี่เนี่ยคนดี คนดีสิเนี่ยคนดีสีแก่ชาติคนฉลาดชาติเจริญ
บอสตายแล้วครับ30 วิ
นี่ครับแล้วเปิดอะไรกล่องครับผมว่าแล้วต้องเปิดกล่องแน่เลย
โอ้โหใครตีวะ
เอ๊ะ อะไรวะ ไอ้
ผม
คนเดิมอีกแล้ว
เบื้อง
เปิดกล่องได้แล้วนะ
มันก็เป็นอย่างเงี้ย <laughs> ชีวิตอะ
ไม่มัน
กิวดำเป็นอย่างเงี้ย
พอกำลังจะเปิดกล่องโอ้ยไอ้เบื้อก ไอ้ลูกดีเด็ดซัดผมเนี่ย
ไม่เกี่ยวออกไปเออดุดุเออ